เอาแบนไปแล้ว
ทาร่า
เอ้าไอ้เหี้ยคิดไม่ทันได้สัตว์กูหาม้าอยู่ไอ้เหี้ยม้าหาไม่เจอข้อดีของ แก๊กก็คือโดนแก๊งเลนกลางไม่ตายนะเว้ย
แก๊งเลนกลาง
ไม่ตายก็เหี้ยเลย สี่ตัว
กำลังหาข้อดีเลยสัตว์
กูเจอไฮยาเตะทุกรอบเลย
นี่ ง่ายกับเอลสูงเขา
เอากิจมา carry เหรอ อ๋อเออว่ะ
ใช่
มันเหมือนตอนเล่น carry หรือเปล่าพี่
ใช่
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ชื่ออะไรเนี่ยแวนเหรอแวนอะไรอ่ะแวนป่าอย่างเงี้ย
ซิ่ง แวนป่า
มันกดมาใช่เปล่า
เออกดมากวนตีน
โอ้ตัวดีว่ะ
ออฟมึงว่าไงอ่ะ
อ๋อบอ
เออเวลาหมดแล้ว
เอาม้ามาก่อนปะเดี๋ยวกูเล่นไหนม้าอยู่ไหนวะ
เวลาหมดแล้วไอ้สัตว์
เอาแบนไปแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยคิดไม่ทันไอ้สัตว์
กดที่อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูหาม้าอยู่ไอ้เหี้ยม้าหาไม่เจอ ไอ้เหี้ย
คนเรามันต้องแบบ
มึงจะบอกประมาณสองวิสุดท้ายดิไอ้เหี้ยกูกดไม่ทัน
คือไม่เหี้ยคือเจตจำนงของคนเราเวลามันกดกดออฟไปแล้วใช่ป่ะมึงจะเปลี่ยนเป็นลมน้ำไปอะไรล่ะไอ้
มึงปล่อยบอลหลุดมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยแก๊กสู้ได้
เอาเหี้ยอะไรสู้ไอ้เหี้ยแม่งทำเป็นก้อนเนื้อเลยแต่
เฮ้ยเฮ้ยชนะคลิปไอ้สัตว์ชนะได้คลิปไป
เออชนะได้คลิปเลย
เออไม่ชนะก็เก็บไว้เงียบๆเนี่ยสามพันคนไอ้สัตว์อย่าไปบอกใครนะ เราจะมาทดสอบครับกินง่ายไปจัดการน้อง
จะแบกได้ไหม
ได้เวลาเฉิดฉาย
พี่ให้ภาระทุกอย่างมาที่ผมเลยเหรอ
เฮ้ยกูกูกูมีแก๊สสายพันธุ์ใหม่อยู่ไอ้เป็ด
สรุปพี่กิจได้ carry ยังคะยังครับ
ยุยยุยไป off offlane ไงแล้วแก๊กเป็น mage สาว
เฮ้ยเข้าท่าไอ้สัตว์ปะอ่าเดี๋ยวกูไป off แก๊กไป mage นะแล้วกูยังชอบเคอะไรไอ้สัตว์เดินผิดเลนเลยไอ้เหี้ยยังชอบเลย
เดินไวด้วยบน ระวังนะ
เอาไอ้นี่สัญชาตญาณ support
นี่ไงเดี๋ยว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 แก๊กดึงใช่ไหมแล้วกูเคาะเข้าป้อมอีกทีนึงอ่ะจบเลยเนี่ย
อ่าโอเค
โปปะ
กูเชื่อนะเชื่อ
เออเนี่ยเนี่ย
มึงเชื่อใจกูด้วยนะว่ากูดึงโดน
เนี่ยดึงดึงดึงให้โดนดึงให้โดน
เออเนี่ยไอ้ดึงโดนว่ะ
ไอ้เหี้ยต้องดึงใกล้ๆป้อมหน่อย
เหี้ยโคตรทุเรศเลยสัตว์
ดึงให้โดนดึงให้โดน
เออเนี่ยไอ้ดึงโดนว่ะ
ไอ้เหี้ยต้องดึงใกล้ๆป้อมหน่อย
เหี้ยโคตรทุเรศเลยสัตว์
ตาเขว ตาเข
เจ็บมาเด้ไอ้สัตว์หยานไม่เคยเจอยูเอออฟมาเด้มึงเนี่ย
อยู่แถวนี้ยืนยืนยืนแถวนี้ยืนแถวนี้เออเออแล้วกูจะได้เคาะเข้าป้อมได้เออ ดึงโดนปุ๊บเคาะเลย
หายไปไหนวะ
ซ้อมซ้อมซ้อม
ซ้อมซ้อมก่อนนะเออ
สองตัวต้องมา
หายไป
ห่วยเหี้ยเลย เฮ้ยแต่แต่ข้อดีของแก๊กก็คือโดนแก๊งเลนกลางไม่ตายนะเว้ย
ฮะ
ข้อดีแบบ
ใครเขาแก๊งเลนกลาง
ไม่ตาย
ตายก็เฮียเลย สี่ตัวข้อดีของแก๊กก็คือโดนแก๊งเลนกลางไม่ตายนะเว้ยโดนแก๊งเลนกลางไม่ตายนะเว้ย
ฮะ
ข้อดีแบบ
ใครเขาแก๊งเลนกลาง
ไม่ตาย
ตายก็เฮียเลย
ไอ้สัตว์ก็รู้ ไอ้เหี้ยกูเล่นไม่ไหวเลยไอ้เหี้ย
พูดไม่ทันขาดเมียตัวแตก
กำลังหาข้อดีเลยสัตว์
พูดไม่ทันพูดไม่ทันขาดเมียตัวแตก
โอ้ไอ้สัตว์มาสี่ตัวให้กูตายเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ยกูจะรั่ว
บูจะโดนบูจะโดนฟิกฟิกสองตัวเลยฟิกสองตัวเลยหยานกับคิกซี่
โอ้ยานลบได้วะ
รีไฟ
เอ้ย
เอาดึงดึงตอนนี้ต้องโดนแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ครูดาวครูดาวครูดาวแป๊บนึง
โอเคโอเคไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
ไอ้เหี้ยกูเสียสมาธิหมดแล้ว
ไกลไป
ปรับอารมณ์ไม่ทัน
เฮ้ยมีดูดแล้วมีดูดแล้ว
เลยสัตว์
ประโยชน์ประโยชน์มาละขับมีดูดแล้ว
โอ้โห
กลับมากลับมา
ไอ้เหี้ย
เน็ต
โดนโดนโดน
เฮ้ยมันเติมกลางเติมกลางระวังโดนเตะตูดระวังโดนเตะตูด
ดูถูก
แก๊กเมดสาวได้หนึ่งคิว
ช่วยกูด้วยดิช่วยกูด้วยดิ
อายามีฟรีไฟ
ไอ้เหี้ยไม่ตายทั้งตัวเลยสัตว์กู
ไม่คิดจะช่วยหน่อยเหรอเฮ้ยโอ้โหยังสวยอีกเม็ดอีกเม็ดกิดโว้
โอ้ยเป็ดอยู่กูนี่ได้สองตัวเลยเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้ผมปาโดนพี่
พีเดไฟด้วยสัตว์
โอ้เชี่ยไม่มีเตะเสียดายเฮ้ยเมดสาวสวยอืมเมดสาวของจริง
กันดีครับน้อง
กับคำพูดเลยนะว่าแกไม่มีประโยชน์เนี่ยตอนเนี้ย
มีดึงอีกปะมีดึงอีกปะ
เฮ้ยกูดันอยู่กูดันอยู่กูดันอยู่
คอมโบคอมโบนั้นมาแล้ว
กูดันอยู่กูดันอยู่
ไปรับกินหน่อยรับกินหน่อย
นี่กูแยกดันอยู่กูแยกดันอยู่
โอ้ยเฮียตัวเราไม่ใช่ออฟเอ้นี่ว่ากลับมาทำไมวะต้องรับผมเองบน
สัตว์เป็ดใบเฮียเอ้ย
ตรงกลางตรงกลางหน่อย
โอ้ยเฮีย
นึกว่าไหว แอดวีทำอะไรแม่
ไอ้ผมดันอยู่ผมดันอยู่เออผมได้บ้านแล้วเออ
ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้โหดันออกโอ้โหจบ
ตายวะ
ขอโทษขอโทษ
ไปได้นะเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
พอเล่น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 
ระวังฮาเตะเข้าอีกหนึ่ง
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ผมมีโอฟผมมีโอฟผมมีโอฟ
แม่งมาแบบประชิด
เฮียกูเจ็บวะโอ้โหเป็นเฮียอะไรไม่ตายกันวะไอสัตว์เป็นเฮียอะไรไม่ตายกันวะคนละจึ๊กคนละแจ๊ะ เป็ดไปเล่น หรือว่าไง
เฮ้ยในป่าโดนแล้ว
อยู่ไหนก็เหมือนกันนะพี่อยู่ให้ผมได้ฟาร์มเดี๋ยว
อุ้ยเชี่ยแม่งเอาในบ้านเลย
โอ้ยสัตว์เลยกูลอกแล้วไอ้สัตว์
กี่ตัวเนี่ยสี่ตัว
กูลอกเลยไอ้เหี้ยโทษ
ว่ากันไม่ได้วะ สามท่า
อะไรนะ
ยกหนึ่งที
สัตว์เกินเมษาวเลดเกมสู้ได้
สู้ไงวะพี่
กิจไงกิจกิจของฟูแบกได้หมดอะ
ไม่ไหวแล้วอะ
ไม่เกี่ยวพี่ฮีโร่ผมไม่ได้แบกได้
กันกันในบ้านเดี๋ยวพี่ฮุกให้ไงแล้วกิจก็เล่นเลยสบาย
ไม่พอหรอกพี่พวกมันมามันอันติสวนด้วยแหละฟอร์เรนอะ มันโลนี่ป่ามันอะ
อื้อหือรู้ดีจริงๆเลย
ลัมเบอร์รีนะครับ
ตอนนี้มันคิดว่ากูถึกอยู่เว้ย
เฮ้ยไม่รีป่ามันไม่รีป่ามันไม่รี
อ่า
คลิปล่างมันกำลังคลิปล่างเราเราโดนตัด
อ่า อ่า
ตายฟอร์เรนตาย สวย
เออ
เจอเข้าหลังพี่วี
หลังประมาณสิบแปดตัว
เฮ้ยไหวไหวไหวพี่วียังมีเลือดเล่นอยู่
สวย
ไม่พี่แบกอยู่อย่างนี้
คิกซี่ไม่รู้อยู่ไหนคิก
แบกเลย
เฮ้ยล่าง
ซี่อยู่นี่จ้า
บนสองบนสองบนสองมามามากลาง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 มาบีกลางพี่พี่พี่เพชรมอง
ล่างอ่ะมันดันอยู่นะ
เดี๋ยว
ข้างหลัง
รอ
รับล่างให้
เลยเออเออเดินนั่นแหละสวยสวย
คิกซี่ออก
อันติเลยพี่ถ้ามันเข้าระยะอันติมันเลย
มามามา
มากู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 มา
เย็ดเคคอมโบ
<laughs> โดนยัง
ไปแล้วลำไปแล้ว
ไอตีป้อมไปหน่อย
เฮ้ยเย้แกเอาว่ะ
เก่งไอ้เหี้ย
เหี้ย
อยู่ในการคำนวณด้วยวะเพชรเมื่อกี้อยู่ในการคำนวณ
จำนวนอะไรวะ
เอามึงไม่ได้คำนวณกับกูเหรอ
ไอ้ดึงกับผักอะ
ไอ้ไหวไหวไหวพอจะตาย
ผลักและผลักและฮุกเฮียโคตรเฟี้ยว
สวย
กูตาย
เฮ้ย
ช่วยกูด้วยเก
ไอ้เหี้ยไม่มี skill อะพี่
เออไม่เป็นไรเกิดไว้เกิดไว้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่แหลมเองอันเนี้ย
ผมก็ได้แค่นี้แหละ
โอ้เมื่อกี้อย่างเฟี้ยวอะ
เอาเลือดมันหน่อย
โอ้โหไอ้สัตว์
ไอ้เตอร์
ไปพี่พี่ตัดเลือดให้แล้ว
ต่อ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 
ดึงมาดึงมา
หืม มันไม่แดดอ่ะนึกว่ามันจะแดด
มันอยู่ตรงกลางห้าตัวมั้งจริงๆเรา
นี่เราได้ของนะ
เราให้มันกันกลางแล้วเราก็มาเอาดาร์กก็ได้นะ ตอนเนี้ย ตรงกลางเรายากเอ้ยเฮียมันไม่กันก็ได้ดิเอ้าโง่ดีโง่ดีชอบชอบ
เราได้กลางอยู่นะได้ปะ ใช่ใช่ไม่กล้า เออ เออโง่ป่ะไอ้ควาย
เออ ไม่ไม่กันเฉย
<laughs> โง่นะขอดักเลย
เอาไม่ได้ผมกาก แต่ผมอยากได้นะผมขอได้ปะ
พี่เอา เอาไปเดี๋ยว
บนมันทำเวฟแล้วอายา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตรงกลาง
สุดยอดนะพี่ถึงเวลาละมึงเตรียมตัวตายได้
เฮ้ย
ควยอะไร
เฮ้ยตรง
เฮ้ยอย่า
มาดิ
กลางระวังโดน
อย่า
มาดิ
ปิดห้าระวังโดนกลางโดนปิดห้า
อย่าอย่าไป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 โดซ้าย
ไฟอย่าไฟอย่าไฟ
โดซ้าย
อย่าไฟอย่าไฟไม่ดีออกมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่มาไฟว่ะพี่แบบพี่ดันไม่ได้วะ
เดี๋ยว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 ดันให้
ดันให้
โอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ย ชื่นใจอะไอ้เหี้ย
กูกำลังหาประโยชน์สูงสุดอยู่
พี่ว่าโอเค
เกียร์เกียร์กลางที
ไอ้ฟอร์เรนอยู่ล่างพี่นึกว่าฟอร์เรนจะอยู่ตรงนี้
พี่พี่ต้องไปตบพอเลน
อืม
โอ้เกลียดพี่อ่ะพี่ไปก็ได้
ไหวไหวพี่นำมาสองพันอ่ะอย่ากลัวมันดิ
มันฮีโร่เทพเจ้าอะดิ
มันไหวพี่เรนดอร์มันชนะ
เฮ้ยพี่วีอย่ากลัวดิพี่วีอย่ากลัวดิจัดเลยเออ
มา ฮะ คิดว่าไงว่ากันด้วยไป
หนึ่งหนึ่งไปลุ้น
เออ
มันอยู่มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
แม่งกลับโง่ไอ้สัตว์เอ้ย
ห้าวิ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 รอช็อตปฏิหารย์กัน
เอามามามาอยาก
ปิ๊ก
เชี่ยแม่ง
ปิ๊กแล้ว
ดึงก็มา
ฟิกยกกู
ปิ๊กแล้ว
พี่ลงมาล่างนะถ้ามัน
ถูกแล้ว
กูต้องยกช่วยก่อนว่ะ
รู้ว่าพี่
เมย์จะตาย
มันรู้ว่าพี่มาล่างอ่ะ
ตายกูโดนไล่ว่ะ
พี่มาพี่มาพี่มา
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เล่นเยอะไม่ได้นะพี่พี่
เออต้องถอย
อ้าวไอ้นี่ไอ้เจนี่โยนไอ้สัตว์ เราก็โดนเหมือนกันแล้ววะ
เอือ
สัตว์เย็ดเป็ด <laughs> ไอ้เหี้ยพี่ตายง่ายไปว่ะช็อตนี้เสียดายครับโทษทีหนึ่งซูม
ไม่
โบ๊ะ โบ๊ะ เหี้ยจะตายเอา
ตายมีคิกซี่ดึงมาได้
ต้องเวฟก่อนไหม
อุ้ยเหี้ยดึงโดนดูด เฮ้ยสวยสวยสวยได้พูลิฟายมาแล้ว
เฮ้ยฟอร์เรนล่างคนเดียวอ่ะเอาวะ
ผมผมไปไหมหรือ
ปิดเปล่า
ไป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 
ไง
ต้องน่าต้องมีผมอะ ดาเมจค่าไม่พออยู่พุ่มนั้นโอเคมันนันตีแล้ว
อาราจิมุมตัมไพรเนตมุงตันตรี
ดูให้แล้ว
โอ้ยแม่งโคตรสวยเลย ไอ้เหี้ยเล่นโคตรเย็ดเป็ดคอมโบ
ไอ้คุย
อ้าวเชียร์แล้ว
ต่อกันแบบ
เฮ้ยเว็บบนเว็บกลางอย่างสวยแต่ไม่มีใครเล่นให้
อ่ะมันตรุย
จริงๆไม่น่ามาเลยนะพี่เวีย
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวไม่มานี่ได้สองป้อมเลยนะ
ใช่ใช่ มันคิดว่าเรามาเติมหมดแหละมันเห็นว่าเรามาเติมหมดมั้งมันก็มาหมดเหมือนกัน
น่าจะมีคนมาขวาเพชรรอยกยกยก
ระวังนะมันมันจะไปเติมนะ
โอ้สวย ลองหยานวะ
ไหวไหวไหวพี่ไหวไหว
อยู่เท่าไหร่ โอเคโอเคขอหนึ่งทีสวย
นี่
พอเลนมา
คิกซี่คิกซี่คิกซี่
เฮ้ยมันตีไปแล้วมันตีไปแล้วมันตีไปแล้ว
ไม่มีสกิล ไม่มีสกิล
บอกได้ผมบอกได้ผมบอกได้ไอ้เพชรเอามา
แอบตีได้ปะ
มามามาโซนให้โซนให้
ได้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 มันยังไม่เกิดเลย
ตีได้ปะ ตีไปตีไป
ต้องแทงไหมต้องแทงปะ
ไม่ต้องอ่ะ
เฮ้ย
โอเค
พอเลนอยู่นี่
ไปโซนนะถอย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  มัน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 กันซีซี
เอ้ยได้ก๊อตละเฮ้ยเล่นฟอร์เรนได้เล่นฟอร์เรนได้
เอ่อ ลัมเบอร์โลนะจ๊ะลัมเบอร์โลนะจ๊ะ
ตาย
มีเคาะให้หนึ่งทียามฉุกเฉิน
รับพี่วีหน่อยพี่มีเกิด บนเคลียร์ละรอตรงกลาง เดี๋ยว น่าต้องทิ้งโอเคไม่ทันแฮะ
น่าจะต้อง
เมจสาวกำลังเดินไปนะ
ตึงตึงตึงเมดสาวไอ้เหี้ย
ต้องให้พี่เคดึงมาแล้วช็อตเนี้ย
มาจัดไป
ดึงมาเบิร์ด
มา
พี่ไปดันบนนะ เดี๋ยวต้องมาแล้ว
ขออีกที่ขออีกที่ขออีกที่
ดึงอะไรก็ได้ที่ไม่เอาฟอร์เรนอะ
กินไม่เต็มไม่ไม่
ได้ปะ
จัดไป
ไม่มาบูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยดึงได้ดึงไดู้
เฮ้ยก แม่ง
เฮ้ยดูดูดได้ดูดได้
ตาย
อุ้ยสวย
สวย
มากูมากูมา
ตายได้เล่นได้เล่นได้
ที่มานาหมดว่ะ
ตายแล้ว
ฟอร์เรนจะตาย
ชื่อฟอร์เรนนี่มัน ขี้เสือกจริงๆเลย
เฮ้ยเหี้ยดึงรูปไปตัวหลังได้ไงวะ
โอ้ยเหี้ยทำไมไม่ได้วะ
เพื่อนเราโผล่ซ้ายขวาเลย ถ้าโดนนี่ตาย
โอ้โหไอ้เหี้ย
อยู่ขวาโซนขวาลืมเลย
จะนวดนวดให้ นวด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 
ระวัง
ไม่มีว่ะ
มีโซนก๊อตอะ
เออ
มันอยู่ตรงนู้น
ไอ้สองตัวพี่วีสูงได้เลยแต่แต่วางครับฟอร์เรนเฮ้ยมันมาโผล่สี่ห้าห้าห้าตรงกลางแตก
กูมีของป้องกันตัวแล้ว อืม
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้เบาๆตรงนี้เบาๆนะเบาๆเบาๆเออ
ด้านขวาเล่นช้าๆนะเพื่อนตีป้อมกลาง ตีมันเอานะ
โอ้
พี่พี่ตีบนที่พี่
เคาะ
โง่มันโง่เออ ถอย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 ออกมาถอยออกมาอย่าอย่าเล่นเยอะ
อันติ
คุ้มแล้ว
ล้างให้พี่พี่ไปก่อน
สวย
มีดาร์ก
เดี๋ยว dark ดีวะเอา dark เดี๋ยววะ
ที่แต่ว่า
ได้
เอาได้ดิ
ที่เพชรสูงอยู่อะได้ถ้าพี่เปิดตอนนี้ได้
พอดีพี่กินนมมาเยอะว่ะ
พี่เคไม่ไม่ต้องไปทำอะไรตรงนั้นที่มันไม่มีอะไรทำแล้ว
เลือดน้อยว่ะถอย
ลองถอยเปล่าลองถอยเปล่า
ถอยมาถอยมาดึงมาก็ตายเองตอนนี้อย่าอย่าเล่น
คีบบนถ้าเขาทำแค่นั้นคีบแล้วดันเองมา
คลิปเราดันเองใช่ ต้อง ออกขวา
โซนลึก
ได้ขวา
อ้าวแตกหมดแล้วไม่มากันเหรอ
โอ้โหสวยว่ะ
เมดสาวเมดสาว
สาวเออ
เมดสาว
เอ๋
อ่อนหวานโถ่ทำแลนด์มีทุย
พวกมึงนี่โคตรกระจอกเลยนะไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์กู
แผนนี้ได้หรอ
ดูฮีโร่ทีมกูนะแล้วลองดูตัวเองนะไอ้สัตว์มันเล่นแม่งโคตรกระจอก
ไอ้เหี้ยนี่กูเขียนบทให้กิจเองนะ
คะแนนอันดับสี่อันดับสี่ได้ไงวะเนี่ย
แบบนี้เสลอปากดีไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์มันด่าพี่อะกิจมันบอกแอดวีทำอะไรมันพูดได้ไงวะ
เออด่าแม่งไง
ไอ้สัตว์เด้อ
เอามาเมื่อกี้มันปากดีด้วยเหรอเมื่อกี้มันปากดีด้วยเหรอ
มันบอกพี่ทำอะไร
จริงเหรอ
แค่นั้น
แผนนี้ได้ผลวะลองใหม่วะ
อะไรไม่เอาแล้ว
Bring it, bring it back, back. Bring it up, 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 bring it back, back. Bring it up, up, bring it, bring it back, back. Bring it up, up, up. Bring it up, up, bring it, bring it back, back.